ขอกราบสวัสดีฮะวันนี้มาอยู่ในเกมแมวนะฮะ
สิ้นปีนี่ไป
แมวไหนฮะ แมว cat ครับ KT ฟิก ไปเล่นกันเลย
ตั้งมาจากสงกรานต์ ไม่มีน้ำแบบเปล่ากูนี่อย่างไรเดี๋ยวนี้
มาเล่นกันเลยนะฮะ
ไล่น้ำแบบเปล่ากูนี่อย่างไรเดี๋ยวนี้ ฮะไปสอนพวกมันไหนเออขอเดือดกันแต้มมึง
โอ้โห เกมอย่างลื่นนะฮะ นี่ผมก็เล่นเกมนี้มาบ่อยนะฮะ แต่ไม่มีเวลาได้แบบ อัดเลยอะฮะ แบบ
ส่งมันนี้นะของพวกนี้ใกล้ๆ
ไม่ค่อยมีเวลาได้อัด
เออขอจม
เนี่ย
หิ้วท้องรอจน
Noob
กับข้าวอย่างอื่น
Noob I am noob
มึงจะวนเนี่ยขนาดนั้นเดี๋ยวมึงว่ะ
เดี๋ยวบอกให้เพื่อนไปจอย Discord ก่อนนะ
เร็วสั่งไปสั่ง
ควย มึง ตาย โอเค มาผิดเซิร์ฟนะฮะ เดี๋ยว ผิดเซิร์ฟฮะผิดเซิร์ฟ เดี๋ยวผมไปผิดเซิร์ฟก่อนไปผิดเซิร์ฟก็ว่าทำไมแปลกๆนะ มาผิดเซิร์ฟครับ สุดยอด เท่อะฮะ มาผิดเซิร์ฟอะ ผมมาผิดเซิร์ฟอะครับคุณ โอเค กูจะฆ่ามึง Hello my friends ฮะ ตายไป โอ้ยเชี่ย
ของบอกว่า อาบน้ำของไหนแล้วน่ะ
ยาระยาระ What? Nani? Oh my god 20 คิวไปแล้วนะคะตอนนี้ คุณคควัชชาน คุณราลิออกซี่ สวัสดีครับ คุณ Blackout ตอนนี้ผมใช้โปรแกรม Bandicam อัดอยู่นะฮะ มี Face Camera ด้วยนะ เออ ยอเรยอเร ยอเรยอเร Come on piece of poop. Oh my god epic มาก โคตร epic อ่ะ ว้าว ฮัลโหลครับ สวัสดีครับคุณลาลิออกซี่ โห ถ้าตายสวย ไม่ลิขสิทธิ์ ไม่ ว้าว epic ไม่ Why? Oh my god. Oh my god โดนฆ่าตาย
ไม่ใช่
สวัสดีครับ ตาย ตายไปหนึ่งไม่
ได้
มีดยาว8 เมตรฮะตอนนี้มีดยาว8 เมตรครับ สวัสดีครับ โอ้ โอ้ เออ double kill triple kill
เอเวอร์คิว
จะได้คว้า kill ไหม ไม่ โดนตาย ตาย หนูตาย No, no, not epic. This is not epic. Headshot แล้วมัน headshot ตรงไหนอะยิงโดนไหลชัดๆ
โอเค ตอนนี้เราขอปกป้อง ต่อ เราอยู่ไหน
ไป โอ้โห ไม่ no epic no epic no epic no โอเคดีละ
เพลงติด
ว้าว
บ้ามากเลย
no โอเคดีนะ ปิดเสียงละ จะได้ไม่โดนลิขสิทธิ์นะ แต่ก็ควรปิดเสียงตั้งแต่ต้นคลิปแล้วดิ เหมือนพี่คัชชาเขาอะ
โอ้ไอ้สลิด
ว้าว
แบ็ค
epic
แอป
ว้าว epic มาก
เก่ง
ผมอัดได้ไม่เกิน10 นาทีนะ เพราะไม่ใช่ตัวจริง อันนี้เป็นแบบโหลดฟรีอะนะ ก็เลยน่าสงสารหน่อย
เพื่อนโน่เพื่อนโน่อะ เพื่อนโน่ขาดลง
ที่ดาวเลยค่ะ
ว่าแล้วเลย
Headshot
นี่ก็เสร็จ
ว้าว เออ เป็นเหมือนกันเลยตอนแบบมันโกรธจัดอะแบบจะฆ่าไม่หยุดเลยอะเนาะ ผมเป็นแบบนั้นเลยอะ
ว้าว
Noob
หัวค่ะ
Noob This is a noob.
ไอ้น้อยอ่ะ
Why? Why? Why?
เพลงเตะ
Whoa!
เพลง
No swearing! I'm recording.
เพลงติดลิขสิทธิ์อีโนเพลงติดไอ้น้อยอย่าฆ่าเดี๋ยวอย่าฆ่าหนู
Whoa.
ไอ้หนูอย่าฆ่าเดี๋ยวรอ
Headshot. เอา
แล้วหนูอยู่ และป้ายไปซื้อจากที่ไหนอะ
เอา Whoa.
เพลงติดลิขสิทธิ์
Whoa.
สุดยอดไปเลย เพลงติดลิขสิทธิ์
This is very epic. Very epic.
มาเลย
Whoa, epic.
สุดยอดไปเลย
No, not epic.
I am หนู หนู
I noob. I noob. Noob, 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 noob,
หนูหนู หนูชื่อไม่ได้
noob, noob. I am a noob. I am noob. Whoa. Whoa. Noob, noob, noob. You must be noob. Noob. Whoa. Very epic. Dead.
เพลงติดลิขสิทธิ์
Dead. Dead. ไม่เจ็ดครับ
เพลงติดลิขสิทธิ์
โอ้โห สุดยอด สุดยอดมาก ถ้าผมตายคลิปนี้จบนะ เข้าใจไหม อย่าให้ผมตายไม่งั้นคลิปจบ ว้า ว epic
I am noob
Dead.
ตายคาที่ไอ้น้องไอ้น้องอย่าฆ่าเดี๋ยวล
I know อยาก I know มันจะได้เพชรไง
ง
แต่เราก็respawn ใหม่ได้แอช
เราไม่อยากตาย
เออก็ได้ก็ได้ก็ได้ไม่ฆ่าแล้วไม่ฆ่าแล้ว Epic. Very epic. This is very very epic.
เซฟเอาไปเลยไม่ติดลิขสิทธิ์ No.
No, no. ก็ขอขอบคุณในการรับชมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะฮะ บ๊ายบาย เอ้าก็บอกเมื่อกี้แล้วนี่ว่าจะจบคลิปแล้ว